อะไรกันครับเนี่ยล่าสุดรัฐบาลกัมพูชาได้ประกาศนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบเก้า กัมพูชาจะออกจากประเทศที่กำลังพัฒนากลายเป็นประเทศที่เจริญแล้ว อยากให้ประชาชนเขมรนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อม เอาซะอย่างนั้นก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกวันนี้ คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับจะบอกว่าจริงๆมันดูเหมือนจะเป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นที่กัมพูชานะแต่มองอีกมุมมันเหมือนจะเป็นตลกร้ายยังไงชอบกลนะครับคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากทางรัฐบาลเขมรหลายต่อหลายเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมงานเทศกาลน้ำอะไรของพวกเขานี่แหละที่เห็นบอกว่าเป็นเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดในเขมรที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี้นะครับแม่วันที่ สิบห้า นี่มึงจัดตรงกับเทศกาลลอยกระทงบ้านกูเลยนะ ซึ่งสำหรับงานนี้นะครับใหญ่ไม่ใหญ่คิดดูเองก็แล้วกันมีการสั่งให้พนักงานข้าราชการเนี่ยเตรียมจัดห้องน้ำเอาไว้รองรับคนที่เข้ามาเที่ยวในบริเวณงานแถวๆพระราชวังของเขมรนะครับแค่เฉพาะห้องน้ำเนี่ยขอขั้นต่ำหกร้อยห้องขึ้นไปโอ้โห แล้วมันก็เลยมีข่าวว่าเขมรเนี่ยเร่งทำห้องน้ำห้องส้วมกันอย่างหนักเลยนะครับถึงกับจำเป็นจะต้องเอาถังน้ำมันสองร้อยลิตรเนี่ยมาทำเป็นถังขี้ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นการใช้งานที่ผิดประเภทไม่กลัวหรอกครับว่าอนาคตมันจะระเบิดตูมตามขึ้นมา หรือว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าในปีหน้ากัมพูชามีแผนที่จะกู้เงินจากต่างประเทศเข้ามาเพิ่มเติมอีกประมาณสัก สองพัน กว่าล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกประกาศออกมารวมถึงอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือรัฐบาลเขมรเนี่ยบอกว่าจริงๆคนเขมรไม่ต้องรอถึงปี สองพันห้าสิบ หรอกที่กัมพูชาจะกลายเป็นประเทศที่มีแต่คนร่ำรวย เอาแค่ภายในปี สองพันยี่สิบเก้า กัมพูชาก็น่าจะหลุดพ้นจากคำว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแล้ว และเราก็จะกลายเป็นประเทศที่เจริญเหมือนกับอภิมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศจีน โอ้โหนี่ไปเอาความมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจมาจากไหนครับเนี่ยรัฐบาลกัมพูชาเขาก็บอกประมาณนี้นะครับแน่นอนหลังจากที่มีการเปิดเผยข่าวจากทางรัฐบาลออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็มีสื่อของเขมรหลายต่อหลายสื่อได้มีการรายงานข่าวเอาไว้ต่อต่อต่อกันนะครับโดยเฉพาะสื่อของฝ่ายค้านที่มีชื่อว่า อาร์ เอฟ ไอ เขมรเขารายงานข่าวนี้เอาไว้เช่นเดียวกันแล้วก็มีการเขียนบทวิเคราะห์ว่ามันจะเป็นไปได้หรอ ว่าในปี สองพันยี่สิบเก้า กัมพูชาจะไม่ได้เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแต่จะยกระดับให้เป็นประเทศที่อยู่ในระดับเดียวกันกับอภิมหาอำนาจอย่างจีนและอเมริกาแล้วผู้คนของคนเขมรเนี่ยจะสามารถปรับเนื้อปรับตัวกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลกัมพูชาก็มีการออกมาประกาศแบบนี้ออกมาตั้งหลายต่อหลายครั้ง แต่ประเทศก็ไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมามากเท่าที่ควร จะมีอยู่ในช่วงหนึ่งที่ดูเหมือนกับประเทศจะเริ่มพัฒนาขึ้นมาแบบก้าวกระโดด นั่นก็คือช่วงปี สองพันสิบเก้า ขึ้นมาเป็นต้นไป ช่วงนี้แหละที่ประเทศดูเหมือนจะพัฒนาขึ้นมาแบบมากผิดปกติ แต่ยังไงก็ยังไม่สามารถที่จะใช้คำว่าเป็นประเทศที่เจริญแล้วได้ ยังคงถือว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่เหมือนเดิม แล้วมันจะเป็นไปได้มากหรือน้อยแค่ไหน ที่ในปี สองพันยี่สิบเก้า สิ่งที่รัฐบาลพูดมันจะเป็นไปได้ตามนั้น คือสื่อ อาร์ เอฟ ไอ เขมรเขาก็ได้มีการวิเคราะห์ข่าวเอาไว้ประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าหากเรามาวิเคราะห์กันด้วยสมองแล้วก็ด้วยสองตาของเราเนี่ยก็จะต้องยอมรับว่าไอ้ข่าวที่มันถูกรายงานออกมาจากรัฐบาลแบบนี้เนี่ยมันแทบจะเชื่ออะไรไม่ได้เลยนะ อันนี้หมายถึงสายตาของคนไทยนะครับ เพราะมีการปั่นข่าวออกมาจากทางรัฐบาลแบบนี้ค่อนข้างจะบ่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในช่วงปี สองพันห้าสิบ กัมพูชาจะกลายเป็นประเทศอภิมหารวย ทั้งๆที่ในตอนนี้เนี่ยก็มีหนี้สินบานเบอะบานตะไทยจนดินเนี่ยมันพอกเป็นหางหมูไม่รู้จะยาวไปกี่กิโลเมตรต่อกิโลเมตร หรือเอาเรื่องง่ายๆอย่างเช่นเรื่องของรถไฟกีฮะก็ได้ตอนที่ได้มาเนี่ยก็เล่นข่าวซะใหญ่โตเลยนะครับว่าจะเอามาเป็นรถไฟความเร็วสูง แต่สุดท้ายก็วิ่งความเร็วได้เพียงแค่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น และมันสูงตรงไหนวะ หรือจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมบินโดรนในช่วงเทศกาลสาดน้ำที่ผ่านมาหรือว่าโจรทนำขเมยหรือว่าที่พวกเขาเพิ่งจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นคำว่าสงกรานต์ in Cambodia ล่าสุดนี่แหละ ในช่วงนั้นเนี่ยกัมพูชาก็คุยนะครับว่าเราเนี่ยมีโดรนเหมือนกับที่ประเทศไทยมี แต่ประเด็นคือไอโดรนที่ไปบินที่ Cambodia เนี่ยมันก็เป็นบริษัทของปิติกชิโร่ไปทำนะครับ ซึ่งก็คือบริษัทของคนไทยเรานั่นเอง เอาตรงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเขมรเขามั่นหน้ามั่นโหนกว่าเป็นของพวกเขา หลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นฝีมือของคนไทยเรานี่แหละที่ถูกจ้างไปทำอีกทีนะครับ แม่นี่ก็ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ถ้าคนเขมรไม่มีคนไทยคอยช่วยเหลือเนี่ยพวกเขาจะอยู่กันยังไง อันนี้ก็คือในสายตาของคนไทยนะครับ แต่สำหรับคนเขมรก็ยังคงมีคนที่เชื่อมั่นกับรัฐบาลกัมพูชาอยู่ว่าเรื่องนี้มันน่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์กันไว้เนี่ยพวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนที่จะไม่มีการคอร์รัปชันมันอยู่ที่ว่าจะน้อยหรือจะมาก แต่ถ้าให้วิเคราะห์คราวนี้อยากจะบอกว่ามันคงเป็นไปได้ยากที่จะเอากัมพูชาไปเปรียบเทียบกับประเทศจีน เพราะเขมรเราไม่มีความสามารถที่จะดึงดูดเงินตราจากต่างประเทศอะไรได้มากมายขนาดนั้น รวมถึงกิจการภายในประเทศมันก็ไม่ได้มากเพียงพอที่จะสร้างกระแสเงินสดมากมายมหาศาลจนยกระดับกัมพูชาให้เป็นประเทศมหาอำนาจได้ เอาง่ายๆ แค่ทำให้เศรษฐกิจของเขมรดีกว่าเวียดนามก็ถือว่ายากมากๆแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าความคิดของรัฐบาลเขมรเอาจริงๆมันค่อนข้างจะน่ากลัวนะ ชอบอ้างว่าจะทำให้ประเทศนั้นมีแต่คนร่ำคนรวย ซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปได้ยาก กัมพูชาของเราเศรษฐกิจถือว่าห่างไกลจากประเทศเพื่อนบ้านอยู่หลายเท่า แล้วการที่รัฐบาลออกมาบอกแบบนี้มันหมายความว่ายังไง หรือจะเป็นการบอกใบ้ว่าประเทศกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ต้องเอาให้กัมพูชาเป็นประเทศแห่งมหาอำนาจหรอก เอาแค่พัฒนาประเทศให้ประชาชนเนี่ยอยู่กินกันอย่างสบายอกสบายใจมากกว่านี้ ก็ถือว่าเป็นบุญมากเพียงพอแล้ว แค่นั้นมันก็ถือว่าประเทศพัฒนาขึ้นไปมากกว่าปัจจุบันนี้หลายเท่า ปัจจุบันนี้ประชาชนอยู่กันแบบยากเย็นแสนเข็ญ เป็นหนี้เป็นสิน งานทำก็น้อย สินค้าก็ราคาแพง นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศก็ค่อยๆลดลงไปทีละนิดทีละนิด จะมีคนรวยอยู่เพียงแค่กระจุกเดียวก็คือคนของรัฐบาล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะไม่รวยได้ยังไงล่ะ ก็เพิ่งจะประกาศว่าจะไปขอกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเพิ่มเติมอีกไม่ใช่เหรอ นี่แหละสาเหตุที่ทำให้เรากำลังจะรวย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้ามีการกู้หนี้ยืมสินเพิ่มเติม ขอให้กัมพูชาอยู่ในรายชื่อที่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาจะดีกว่า เพราะถ้าหากเป็นประเทศที่เจริญแล้ว แล้วต้องมาแบกรับหนี้สินที่มันเยอะมากมายก่ายกอง แล้วอาจจะต้องมีการหักภาษีเพิ่มเติมจากคนจน จากคนที่จนอยู่แล้ว ก็จะยิ่งจนหนักเข้าไปอีก แล้วบอกให้ประชาชนเขมรนั้นเตรียมตัว คือจะเตรียมตัวยังไงปัจจุบันนี้มันไม่มีอะไรดีเลย ไม่ว่าจะเป็นภาคการศึกษาภาคอุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐาน รัฐบาลต้องการให้ประเทศเดินหน้า แต่ทรัพยากรมนุษย์นั้นไม่พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับ จริงๆคอมเมนต์เนี่ยมันมีเยอะกว่านี้ค่อนข้างจะมากนะครับ แต่นะก็เลือกเอาเฉพาะคอมเมนต์ที่มันฟังแล้วมีเนื้อหาสาระเอามาแปลกับทุกๆคนฟังครับ ส่วนคอมเมนต์พวกอวยรัฐบาลเนี่ยก็คงไม่ต้องไปฟังอะไรมากมายนะ เพราะหลักๆก็จะมีการเชิดชูอู้ฟู่รัฐบาลดีโน่นดีนั่นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการส่งสติกเกอร์ให้หัวใจกันแบบนี้ เฮ้อ ซึ่งก็ตามดูกันก็แล้วกันนะครับว่าภายในปี สองพันยี่สิบเก้า เนี่ยทางรัฐบาลกัมพูชาจะยกระดับประเทศของตัวเองให้กลายเป็นประเทศแห่งมหาอำนาจ หรือจากประเทศที่กำลังพัฒนากลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าถามความคิดเห็นของนาโฮงอกคนนี้นะนาคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับ เผลอๆเนี่ยเป็นไปแทบไม่ได้เลยนะ แค่ตอนนี้หาเงินมาคืนประเทศไทยแล้วเนี่ยอย่างยากเลยนะครับ โอ้โห นี่จะกลายเป็นประเทศแห่งมหาอำนาจแม่ตื่นตื่นตื่น แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปคลิปนี้อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบกันด้วยกันละกันนะจ๊ะสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันละกัน สวัสดีและสวีดัสครับ